กลับมาแล้ว ดูเอาภาพ เออสงสัยไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ พากันแตกยอดใหญ่เลย ไม่แค่ไม่กี่วัน อ้าว โอ้ยเนาะ เซ็งเป็ดเลย ดู อือหือ เอา ไอ้ ต้น กะเพราตายแล้ว อ๋อ นี่ยังอยู่ อ๋อ เอาตายเลย <laughs> โอ้ยดูสวนสิ ดูสวนสิ อ่ะ พอได้ อันนี้ยังไม่ได้รดน้ำนะ ให้เขาดูแลให้ อ่ะ เหลือง โอ้โห ผักปังไอ้ฉัน โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห ดินแห้ง โอ้โห สภาพสวน โอ้ย หัวตะปวก หนู อืม อ่ะ <laughs> ทิ้งตรงไหนก็ไม่ได้จริงๆเลย ดู อ่ะ <laughs> โอ้ย ดินนี่แห้งหมดเลย บ้านนี่ร้อนเผาอ่ะ โอ้โห อื้อหือ ถึงคิวก็ตัดต้นไม้อีกแล้ว ข้างบ้าน โห วันนี้มาหลายคนแน่เลย อย่างร้อนอ่ะ ตัดแต่เช้าเลย โห ยอดหมดกัน ใส่ไม่มีอะไรกินกัน นี่ ปลูกใส่มุ้งหรือเปล่าเนี่ย ดูสภาพ <laughs> ทำใจ ทำอะไรไม่ได้ ทำใจ เอา สงสัยไม่ชอบน้ำแน่เลย แตกใบอีกอะ อ่ะ ไอ้ต้นที่เอาไปปลูกที่บ้านคือตอนนี้ ที่บอกว่าไอ้ยูเรกาน่ะ <laughs> โอ้โห ตาย โอ้ โอ้โห เลมอน ตาย ตาย รดน้ำไม่ถึง โอ้โห สะดุดเลย ไม่แตกไม่อะไรเลย ไอ้ลอกก็มาเด็ดยอดหมดเลย ไอ้ลอกไอ้แต่พากัน โอ้โห <laughs> สภาพ มันจะปวกช้ำใจ เอา ตอนไปก็ยังดีๆอยู่เลย เอา ดู ดูต้นเลมอน โอ้ย ดอกแค โอ้โห มีดอก โอ้โห ตาย อันนี้ย้ายมาใหม่ โอ้โห ดิน โอ้ย ตายแล้ว ทิ้งอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวรอให้นี่โยนใส่ตรงนี้ อื้อหือ หัวตะปวก โอ้โห จะรอดไหมเนาะ ฮะ รอดไหมเนาะ โอ้ น้ำ น้ำแห้งไปขนาดนี้เลย ตอนไปนี่ใส่ให้เต็มที่อ่ะ คนรถก็คงจะแค่นี้แหละ แล้วก็ไป เออ แล้วก็ผ่าน โอ้ย ตาย <laughs> หัวจะปวก <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่มาแล้ว พี่มาแล้ว โอ้ย เขนก็มา ดูสภาพ โอ้โห สวน สวนฉัน อ่ะ แห้งไปแล้ว อ่ะ ตะไคร้ยังอยู่ อ่ะ อันนี้แห้งไปแล้ว ไม่เป็นไร ถึงเวลาจะได้รื้อแล้วล่ะ โอ้โห ดู ตายแล้ว โอ้ย สภาพ ขาดน้ำไหมเนี่ย น้ำไม่ถึงเลย แดดมันร้อน อากาศร้อนจัด โอ้ย ตาย ตาย ใส่กันใหญ่เลย ไม่เป็นไร โอ้โห ตายเลย โอ้ ทีแรกไปก็ยังเขียวเลย โอ้ย ตาย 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 <laughs> สวนฉัน วันนี้สงสัยต้องรดสองรอบ เช้าเย็น รดทีเดียวอะน้ำไม่อยู่ <coughs> แก่เลย พอไม่รดน้ำ โอ้ย รดพื้นไปด้วย ล้างพื้นไปด้วย ไม่ได้เย็น ทั้งต้นไม้ทั้งเราอ่ะ <laughs> มะเขือเทศ <laughs> แค่นี้ทำเป็นเหลือง โอ้โห แม่บอกว่า มาล่า เนี่ย มาล่าน่ะ สุกแล้วนะ กลัวเจ้าของไม่เห็น โอ๊ย หัวจะปวกเลย หัวจะปวกเลยอีแม่ ถั่ว ถามว่าเห็นไหม ไม่เห็น ใส่ร่วง เออ ถั่ว ไม่ขึ้น ไม่ออกฝัก อ้าว ก็ออกเหมือนเดิมเนี่ย อยู่ที่เดิม อ้าว ก็อยู่ที่เดิมนะ ถั่ว เอ๊ะ แต่ไม่ยาว โอ้ ทำไมเป็นเช่นนี้ อ่ะ อื้อหือ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ นนออกตรงนู้น มันต้องใส่ปุ๋ย อ่ะ เอาพากันออกดอกเต็มไปหมด สภาพท้อมากเลยอ่ะ ต้องรดน้ำ ต้องรีบรดให้ทั่วก่อน อืม หอมแบ่ง เหลืออยู่แค่นี้ อืม รดให้มันชุ่มก่อน ให้มันชุ่มนิดเดียว เดี๋ยวมีรดรอบสอง เอาให้มันโดนน้ำหมดก่อน โอ้ย ดู ยอดมัน คิดดูอะ แห้งแค่ไหน ก่อนไปโดบเต็มที่เลยนะ ถ้าร้อนอย่างนี้แล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวจะใบแห้งแล้วก็จะออกช่อแน่เลย อือหือ สงสารจังเลย ถ้าไม่เก็บก่อนไปนี่รับรองเละกว่านี้อีก อันนี้ทำให้เรียบร้อยแล้ว สงสาร โอ้ กะเพราร้อนนะต้องออกดอก ตอนไปอย่างชุ่มอ่ะ ขอบข้างขอบนอกนี่คือมีชุ่มน้ำอ่ะ อือฮึ มะม่วง เดี๋ยวก็คงแตกมาใหม่มั้ง ซ้ำซ้ำ หวังว่ามันคงรอดนะที่บ้าน แสดงว่าเขาก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ต้องมีบ้าง ไม่ใช่ว่าแห้งเลย หืมสะระแหน่ <laughs> ผักปัง <laughs> แห้งเหี่ยว จากที่ดอกสวยๆใบฉ่ำๆ โอ้ย เห็นแล้วหัวจะปวด ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว โอ้ยพอรถไปปุ๊บ ใจชื้นขึ้นมาทันทีเลย อืม เอี่ยวเอี้ยวมา ดูดิ ดินนี่แห้งแตกไปหมด มันต้องเติมใต้กระถางด้วย ถ้าเป็นกระถางดินมันทำให้แห้งเร็ว น้ำจนเป็นสีแดงอ่ะ เพราะว่าเหมือนแบบมันหมักอ่ะ หมักไอ้ น้ำอะไรสังเคราะห์แสงอะไรเนี่ย เห็นหลายทีละ หลายถุงละ ตากแดดทีไรอ่ะเป็น พอเข้าร่มเสร็จปุ๊บ ตายหมดเลย จะออกแบบใสเขียวหมดเลย <coughs> มันคงใจชื้นกันน่าดูเลย เดี๋ยวๆ เออ อันนี้ก็ตายแล้ว ไม่ลดละ ต้องลดให้ฉ่ำ รีบแข็งเลย หนอนว่ะ เอามาปัก อันนั้นเอามาทิ้ง ขึ้นฮะ มันพรมน้ำใบ เร่งด่วน ฟื้นคืนชีพหน่อย โทรมไปเลยอ่ะ เพี้ยลงอ่ะ ยอดแห้ง ลดแล้วลดอีก ต้นนี้ไม่มี ไม่มีลูกจริงๆอ่ะ อันนี้คือเปลือกกล้วย อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้บำรุงมาเลยอ่ะ ก็จะย้ายกระถาง หาที่ เดี๋ยวต้องหาที่ก่อน ขอให้มีเวลาแป๊บ ขอพักหายใจหน่อย ต้องทยอยทำ อันนี้เอามาเสียบก็ไม่ติด เอ้า มะกรูด เมล็ด หายไปเลย อืม ดูใบแก่มันก็จะพยายามกินอ่ะ กำจัด ตายเลยแห้งเลย เสียดาย เดี๋ยวไปค่อยไปดูหน้าบ้านนะ ดูดิ รดน้ำทีก็ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย อื้อหือ สภาพ ขนาดอยู่ไม่ได้ไกลก๊อกน้ำนะ ดูต้นอันนี้เอาออกมาปุ๊บเป็นเลย ดินแห้งไปหมด มะนาว ใบก็หงิกโอ้โห ถั่ว สภาพ ไม่รู้กันเกิดจากอะไร รดใบด้วย ร้อนจัดเหลือเกิน โห ใบบัวแห้งหมดแล้ว เนี่ยคราวนี้ไม่ออกดอกแฮะ เอากระถางมาใส่ไว้ นะ เวลาเปิดน้ำใส่ น้ำมันก็ขุ่นนะ แต่ว่ามันจะได้ดินมันจะได้ไม่ไหล ชวนชม อันนี้คือถุง ถุงกล้วย ถุงเปลือกกล้วย เอาใส่น้ำหมัก เวลารดน้ำก็อย่างนี้ เข้าไปในถุง มันก็จะได้น้ำเปลือกกล้วย ฉ่ำๆ ล้างพื้นด้วย ร้อนระอุเหลือเกินแต่เช้าเลย บ้านไม่ได้รดน้ำนี่คือแบบร้อนอะ อย่างนี้ต้องกวาดบ้าน เห็นมันเป็นฝุ่นด้วย ฝุ่นเวลาฝุ่นถนนฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ลมมันปลิวพาพัดเข้ามา ก็ต้องมีล้างบ้าง อื้อหือ อันนี้มันขาดน้ำไหมเนี่ย มันแดงๆเนี่ย ข้างล่างไม่มีน้ำแน่เลย เพราะใบชะพูอ่ะมันไม่เขียว ไม่ชุ่ม ฉันกลับมาแล้วต้นไม้ ฉันกลับมาแล้วนะ ดีใจไหม <laughs> เออ กลับไประบบน้ำก็ทำไม่ได้ ก๊อกน้ำมันทำไมก็ไม่รู้แถวบ้านอ่ะ มันไม่ดีเลยอ่ะ กลับไปอีกทีไม่นานหรอก เดี๋ยววางแผนใหม่ จะไม่ให้เว้นช่วงระยะนาน จากที่แรกมีใบอ่อนๆ แตกยอด แตกก้านออกมา ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แล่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 คิดถึงไหม คิดถึงไหม อ่ะ มาสับกินอ่ะ สับกิน เออ กินสิ ร้อนๆอย่างนี้นะ ต้องลดอ่ะ ต้องทำใจ จ่ายค่าน้ำก็ยังดีกว่าจ่ายค่าไฟ <laughs> ลดให้มันชุ่มไว้ก่อน อื้อหือ ฝุ่น ทิ้งเลย ไปต่อ สภาพ อ่ะกระถางน้อยอะไรมาอีกอะ ดู ไม่ได้ล้าง เอาเปลี่ยนน้ำไม่เฉยไม่ได้ขัด จะประมาณนี้เลย มันต้อง วันสองวันขัด นี่ก็สามวัน มีหลายวัน มันก็คงสงสัยอะเอ๊ะทำไมน้ำไม่สะอาด <chuckles> ยังไม่ได้ดูสภาพเลยนะเนี่ยโอ้โห ดู คนเขาอยู่ <chuckles> มะม่วง เป็นไงล่ะอดอยากกันเลย อดอยากกันเลย เออ อืม <chuckles> อืม นี่เดี๋ยวต้องขัดหน่อย สภาพ อ่ะอันนี้ยุบไปเยอะเลย ต้องรดน้ำนะ อดอยากกันเป็นแถวๆ <laughs> ตะโกนกันกันแล้ว <laughs> สภาพ มะม่วง ดูดิมันจะกินได้ไหม <laughs> แม่เอาทุเรียนมาให้ทุเรียนในช่องแข็ง เออ ก็มีคนมาจิกเออ <laughs> ดูดิ ให้ทุเรียนอะคิดดูโอ้โหมะละกอ โอ้โห เขาไม่เอาเลยเลยนะตอนเนี้ย <laughs> ต้นไม้ก็แห้ง ราดน้ำไม่ถึง เดี๋ยว ตอน เอาแค่นี้แหละนะ พาชมสวน ไม่ได้อยู่บ้านหลายวันสภาพโอ้โห อันนี้ขนาดมีคนรดน้ำนะ ถ้าไม่มีคนรดน้ำก็คือแบบว่า ตายหมดทั้งสวนอะ <chuckles> ตามมีตามเกิดสไตล์